ครับจาก Boytoyrc สี่วันคอมวันนี้อ่ะพี่กิตนะครับ <laughs> มือใหม่นะครับ เดี๋ยวรอชมนะครับ ป้ายแดงยังไม่เคยบินโดรนนะครับเอาวันก็พี่กิตมารับทูโปรวันนี้พี่กิตมารับ Air ทู นะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวรอชมพี่กิต first flight กันนะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวนี่กำลัง train แอปต่างๆให้พี่กิตดูนะครับครับผมครับสวัสดีครับ ระหว่างรอโหลดแอปกันนะครับสองคนนั่งคุยกันไปด้วยผมก็อ่า train พี่กิตนะครับ train พี่กิตในการนะครับ ก็ อันนี้ก็จะเป็นนะครับพี่กิตอันนี้ลง อันนี้ลงอันนี้ขึ้น อันนี้หันซ้าย นะครับ อ่านะครับ อันนี้หันขวา อ่านะหันขวา แล้วก็ถ้าฝั่งนี้ก็จะเป็นนะครับ มันเดินหน้าไม่ได้อยู่แล้วตอนนี้เพราะเซ็นเซอร์มันตึงไปหมด
อ๋อครับ
เพราะเพราะว่าเนี่ยครับเนี่ยเห็นไหมพี่กิตนี่ไง
อ๋ออ่ามันล็อกไว้เลยครับ
เห็นไหมอ่าเห็นไหมครับอาจจะถอยหลัง ตัวพี่กิตดูถอยหลังก็ไม่มานะครับนะครับเห็นไหมครับ เดินหน้าถอยหลัง อ่านี่คืออันนี้อ่า train train กันนะครับ train อ่า เราก็ ก็แค่นี้ครับ อันนี้ train รับมือนะครับก่อนเดี๋ยวให้พี่กิตลองจริงๆนะครับ โอเคนะครับผม ครับจับน้องกิต first flight นะครับ <laughs> กาเพิ่งโหลดแอปกันเสร็จเลยครับ เริ่มจับให้เปิดเครื่องครั้งแรกนะครับ แล้วก็อีกทีนึงนับหนึ่งสองสาม โอเคนั่นแหละอ่ารอฟังเสียงดนตรีเหมือนกันเหมือนกัน เหมือนกัน อ่าเหมือนกัน
มัน
เปิดนี่นี่ตอนนี้ตอนนี้ฝั่งขวาครับรีโมทเปิดเหมือนกันเลย
นี่ใช่ไหมตัวเนี้ย
โอเคอีกทีหนึ่งตะกี้ที่ว่าเปิดไว้แล้วปิด อ่าสวยงาม
อ๋อถ้าเปิดปุ๊บมันจะชาร์จเลย
อ่าใช่ก็คือมันจะเข้าสถานะแบบแบบเครื่องของพี่วอยตะกี้เลยไง อ่าโอเคครับ go to file ขอขอแสงหน่อยก็ดี โอเคครับ แจ๋ว อ่า ปิด อ่า ไปแล้วนะครับ พา first flight นะครับ อ่าเลยไม่ก็ทุกครั้งอย่างหนึ่งอย่าลืมนะครับน้องกิตรอคำว่า home point update เขาจะก็คือเหมือนกับว่า home point อ่า รู้จักบ้านละ
อ่าอ่า
ทีนี้อ่า เริ่มเก็บภาพได้ไปเลยครับค่อยๆขึ้น
ลองเลยใช่ไหม
อ่า ได้เลยลองเลยลองเลยค่อยๆเลยน้องกิตถามมาถามนะครับพี่บอยลองเลยใช่ไหมครับ <laughs> บอกลองเลยน้องไม่เคยเล่นอะไรมาก่อนเลยนะครับ ก็บอกว่าแอปแอปก็ไม่มีนะครับ สุดยอดนะครับ แน่นอนนะครับเนี่ยสุดหล่อด้วยนะครับเนี่ย อ่า ค่อยๆค่อยๆก่อนเนี่ยครับ ถือว่าถือว่าใช้ได้ครับแบบนี้ นั่นแหละนั่นแหละ ไม่เป็นไรน้องกิตพี่บอยมีแบตอีกพี่บอยไม่รีบ <laughs> มามาไวอย่างนี้ อ่าได้ค่อยๆฝึกนั่นแหละ ฝึก control ทิศ อ่าแรกแรกแรกอาจจะให้มองนะ มองแต่หลังๆ ไม่ให้มองนี่นะนะหลังๆต้องมองจอนะ อ่า เราต้องหัดมองหน้าจอนะ อ่าใช่ อันนี้ อันนี้ อันนี้คือแรกๆก่อนไม่เป็นไรครับ ความสูงความสูงให้พี่บอยเลยสามสิบดูเลยดูเลยดูเลยดูจอแล้วครับ อ่า ให้น้องดูจอนะครับ พอดีน้องเป็นมือมือใหม่นะครับ
แค่นี้
มือใหม่ <laughs> first flight จริงนะครับ โอเคครับ สวย
อ่ะพอประมาณนี้หน่อยนี้ก็ได้ครับให้หน่อย
ขึ้นอีกอ่ะอีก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 ไม่เป็นไรมาแล้วเอาอีกอีกเลย ภาพมันสวยนะครับ ตอนนี้ความสูงอยู่
โอ้สวยสวยโอ้มีการขึ้นเยอะ
<laughs> นักกินบอกกลัวนะครับไม่กล้าขึ้นเยอะความสูงอยู่ที่ตอนนี้ ผมให้น้องไปสี่สิบหกนะครับสี่สิบหกโอเค
สี่ โอ้สวยสวยสวย
อ่าโอเค ทีนี้สวยนะพี่ว่าขออ่านั่นแหละไปอีกอีกอีกอืม อ่าน้องใช้ได้ทีนี้พอพอขอมุมเอามามามาซ้ายหน่อย ซ้ายนิดนึง
อ๋อเลี้ยวเลี้ยว
อ่าอ่านิดนึงพ่อพ่อเนี่ยแหละ record ให้พี่บอย ขอยี่สิบวิ ปึ้งปึ้งอ่า
ถ่ายใช่ไหมครับถ่าย
ปึ้งเลยปึ้ง โอเค ทีนี้ทางไงที่บอย train ฝึกซูมซูม
อ๋อสูง
พี่บอยอยากเห็นภาพสะพานครับ ซูมภาพสะพานให้พี่ที ซูมไปเลย ซูมไปเลย อ่านั่นแหละน้องกินถือว่าไวครับแน่นอน <laughs> น่าจะเก่งแน่ครับแป๊บเดียวครับ โอเค zoom in เลย นิ่งๆ สวยงาม เอาให้สุด เอาให้สุดเลย คูณสี่โอเค zoom in zoom out ออกมาครับ สวยครับ อ่า ทีนี้เดี๋ยว stop record เอาเป็นภาพนิ่งให้พี่บอย อ่า อันนี้คือเราเหมือนเหมือนฝึกฝึกถ่ายกับเบื้องต้นก่อน โอเค กดแบบนี้ก็ได้ครับน้องกิตอยู่ที่คนถนัด
อ๋อครับ
กดทีหนึ่งเห็นไหมอย่างงี้พี่บอยกดทีหนึ่งอย่างงี้แล้วเรากดทีหนึ่งอย่างงี้นี่
อ๋อเป็นเปลี่ยนเป็นภาพ
แล้วก็นิ้วชี้เรากดเลย
อ๋อถ่าย
อ่า
อ๋อโอเคโอเค
โอเคนะครับ โอเค สอนน้องสนุกดีนะครับ เพราะว่าน้องเรียนรู้ไว ทีนี้เริ่ม record ให้ไวยี่สิบวิ ขอทิวสองมุม เอาใหม่ อ่าทีนี้ไม่พี่ไม่นี่ละ พี่ให้เราฝึกมาเองเลย อ่า พี่ให้เราฝึกมา อ่า ทีนี้ให้ record นะครับ อ่า เริ่มธุรกิจเอาใหม่
คือถ่ายภาพใช่ไหมครับ
อ่า ถ่ายวิดีโอวิดีโอเหมือนเดิมยี่สิบวิ
เดี๋ยว
แล้วก็ จำลองว่าเราถ่ายวิว อ่าจำลองก่อนเลย อันนี้มันอาจจะเป็นทางด่วน
แล้ว อย่างนี้กดกดวิดีโอเราต้องจิ้มเองใช่ไหมครับ
ไม่ไม่ไม่ตัวนี้ก็ได้อ่า
เรากดกดจิ้มเหมือนเดิมอ๋อโอเค
นิ้วชี้ได้เลย เอาเลยเหมือนเดิมเหมือนที่เรากด โอเคครับ สวยๆหน่อยขวา slope เบาๆ จับน้องถ่าย <laughs> จับน้องฝึกถ่ายภาพแล้วนะครับ ดู มือน้องนิ่งนะครับ อาจจะไวไปนิดแต่ว่าเขามือใหม่นะครับ ถือว่าน้องกิจใช้ได้เลย อ่า สวยไหมนะครับ น้องบอกน้องชอบนะครับโอเคพี่บอยใกล้เลยนะครับ happy นะครับ โอเค ทีนี้เสร็จนั่นแหละอ่านกลับพอมาถึงจุดตรงกลางปุ๊บ เราก็ค่อยนี่ ค่อย stop record พอได้ center แล้วกด โอเคนั่นแหละ อ่านั่นแหละ อันนี้ก็เรียบร้อยทีนี้ก็ฝึกฝึก control นิดๆหน่อยๆแล้วเดี๋ยวเราก็จะตอนนี้ อ่าโดรนอยู่เท่าไหร่เห็นไหม
ครับ
ไม่ได้ใช่ไหมที่บอยบอก
อ๋ออันนี้ตั้งไว้
อ่า เราตั้งไว้ว่ามากกว่าเท่าไหร่ ต้องมากกว่าสามสิบ
ครับ
นี่มันอยู่แค่ตรงนี้เอง น้องกิตเดินหน้าไป
อ๋อ
เอาให้ถึงสัก อันนี้ อันนี้ความสูง อ่าซ้ายคือความสูงครับอ่า
อ๋อเดินหน้า
เดินหน้าไปเลย เดินหน้าไปเลย โอเค เดินหน้าไปเลย อ่า เดี๋ยวน่าจะเหลือเวลาครับ เดี๋ยวเบาๆระวังอันนี้พี่ออกจะสายไฟแรงสูง เหลือเวลาน่าจะพาน้องสอนน้อง active track ครับ น่าจะเหลือเวลา โอเค ทีนี้ตอนนี้ อ่า
อันนี้เกินแล้ว
ตอนนี้มันเกินแล้วนะครับ มันอยู่ที่อ่าความไกลมันอยู่ที่ห้าสิบแปดแล้วนะครับความสูงสี่เจ็ด
ก็
return to home ครับ กดค้างเลยค้างเลย
Return to home.
โอเคครับ ทีนี้มันอาจก็จะต้องมีกันนะครับ เพราะว่าผมกับน้อง take off กันใต้ต้นไม้นะครับ อาจมันอาจจะมาลงก็ได้ ก็อันนี้ก็เหมือนเดี๋ยวเราจะก็จะ train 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 น้องกิจไปด้วยในตัวนะครับ Air ทู กับ Air ทู เอส ช่วงนี้ต้องบอกว่ามันมันเสถียรแล้วก็บินดีจริงๆนะครับ
นิ่ง
ใช่น้องบอกเองนะครับ เนี่ยขนาดน้องเพิ่งเล่นนะครับเนี่ยครับ
นิ่งจริงครับ
ครับ เพราะว่าเนี่ยเราจะคือข้างบนมันก็ทั้งลมแรงแล้วก็ถ้าบินอย่างนี้ได้แล้วมันร้อนด้วยนะครับเนี่ยครับ
Landing.
โอเค
Landing แล้ว
ตัวนี้ก็เหมือนฝึกนะครับ ว่าถ้าเกิดรถมา หรือไม่มีหรือมีปัญหาหรืออะไรอย่างเงี้ย รอให้โดนแบบได้ระยะอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเป็นการ pause ทุกอย่าง โอเคแล้วเกตหนึ่ง pause โอเคได้สวยงามครับ ค่อยๆอ่า ค่อยๆเดินไปครับ เดินไปน้องบอกโอเคนะครับพอดีอ่า train น้องนะครับ อ่า ลงเลยลงเอามือซ้ายลงค้างด้วยนะสั่ง stick ลงค้างด้วย สั่ง stick ลงค้างด้วยนะครับ สั่ง stick ลงค้างไว้ด้วย อ่า โอเคนะครับ แน่นอนครับผมครับ ขอบคุณน้องกิตมากๆนะครับ เดี๋ยวลอง Active Track ต่อครับผมครับสวัสดีครับ